สวัสดีครับผมก้านนะครับ
ผมว่านะครับ
วันนี้เรามาสัมภาษณ์เพื่อนของเรากันนะครับช่วยแนะนำตัวเองหน่อยนะครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเบญจวรรณ เลื่อยแก้วค่ะ ชื่อเล่นมัดหมี่ค่ะ อยู่คณะ ICT ค่ะ
แล้วผมอยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้เนี่ย
เพราะว่าใกล้บ้านค่ะ แล้วก็เดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็ที่นี่บรรยากาศน่าเรียนมากๆค่ะ
อืมแล้วทำไม
ค่ะร่มรื่น
แล้วทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้
เพราะว่าชอบเรียนเกี่ยวกับบริหารธุรกิจค่ะ มีความชื่นชอบ มันไปได้แบบว่าอาชีพ มันไปได้หลายทางค่ะอาชีพในอนาคต
ก็คำถามที่สองนะครับก็ชีวิตในรั้วมหาลัยเนี่ยตรงกับที่คุณคาดหวังไหมไว้ไหมนะครับ
ก็ไม่เคยที่คาดหวังค่ะ แต่ก็ได้ค่ะ ตรงค่ะ ก็แบบว่าการใช้ชีวิตก็สะดวกค่ะ แบบว่าเดินทางอะไรอย่างนี้ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันก็แบบเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้แบบ เร่งรัดอะไรมาก
คุณมีคำถาม
แล้วมีวิชาที่ชอบเรียนไหมครับเป็นพิเศษ
ก็ ค่ะมีค่ะก็ชอบวิชาการตลาดค่ะ
แล้ว ทำไมถึงชอบ
เพราะว่าอาจารย์น่ารักด้วยแล้วก็แบบว่าการตลาดแบบมันเรียนรู้สึกว่าสนุกดีค่ะแล้วก็แบบว่ามีการสอนที่แบบว่าน่าตื่นเต้นแบบได้ลองทำจริงๆได้ลองแบบปฏิบัติจริงๆอะไรอย่างนี้
แล้วมีวิชาที่ไม่ชอบบ้างไหม
ก็ อาจจะเป็นวิชา HR เพราะว่าเรียนยากแบบตัวเองไม่ค่อยเข้าใจด้วยอะไรอย่างนี้แต่เป็นแล้วแต่บุคคลค่ะ
ครับแล้วทีนี้เนี่ย การใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยเนี่ยกับการที่เรียนมัธยมเนี่ยคุณคิดว่าไหนสนุกกว่ากัน
เออชอบเรียนมหาลัยค่ะเพราะว่ามันแบบมีอิสระดีพออยู่มัธยมแล้วมันไม่ค่อยมีอิสระมันต้องแบบเป็นเวลาค่ะแต่ว่าในมหาลัยคือมันแบบอยากจะทำอะไรก็ได้เวลาไหนจะไปยังไงก็ได้แต่เราก็ต้องมาเรียนค่ะ
อืม คุณอยู่หอหรือจากเดินทางมาจากบ้าน
เขาอยู่หอค่ะเป็นหอในของมหาลัย
อืม แล้วอนาคตเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะทำอาชีพอะไรถ้าคุณจบไป
อ๋อ อนาคตเหรอคะก็ เริ่มแรกก็อยากจะหาเข้าโรงงานที่แบบว่ามีชื่อเสียงหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะเงินเดือนได้แบบพอประมาณค่ะแล้วพอมันอยู่ตัวแล้วก็ค่อยออกมาทำธุรกิจค้าขายของตัวเอง
คุณว่านคุณมีอะไรเพิ่มเติมไหมสักคำถามสุดท้าย
อ่า คิดว่าจะทำธุรกิจอะไรถ้าออกมาจากบริษัท
คิดว่าจะ อยากจะแบบว่าเปิดแบบเป็นทำแบบเป็นบ้านเช่าสร้างบ้านแบบเป็นหลังๆแล้วก็ให้เช่าตามแบบเป็นรีสอร์ทก็ได้ประมาณเนี้ย
อ่าอสังหา
ใช่
ก็ขอบคุณมากนะครับแขกรับเชิญครับ สวัสดีครับผมก้านครับ
ผมว่านครับ
วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนกันนะครับผม เริ่มจากให้คุณแนะนำตัวเองก่อนเลยได้นะครับว่าชื่ออะไรนะครับแล้วก็เรียนคณะอะไรสาขาอะไรครับทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ครับ
สวัสดีค่ะชื่อต้นข้าวนะคะอยู่คณะ บริหารอุตสาหกรรมและการค้าค่ะ ที่เลือกเรียนสาขานี้นะคะเพราะว่า ที่บ้านของเราอะตัวเราอะมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วก็โดยส่วนตัวของเขาอะก็มีความสนใจในการทำธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันเพราะว่าแบบ มันพอเราไปทำธุรกิจส่วนตัวก็แบบว่าไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครเนาะ ก็เลยแบบว่าเข้ามาเรียนในคณะนี้ค่ะ
อืมครับผมก็คือเป็นคณะแรกเลยไหมเนี่ยที่สนใจเนี่ยหรือว่ามีคณะอื่นก่อนหน้านี้ที่เราสนใจ
ที่จริงก่อนหน้าเนี่ยก็เคยสนใจเป็น แนวทางอื่นแต่ว่า เหมือนว่าตอนนั้นอะเราอยู่ม.6 แล้วเนาะมันเป็นช่วงม.6 แล้วมันก็แบบว่าเรา ไม่ได้เตรียมตัวมามากเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าเก็บพวกเขาเรียกอะไรผลงานไม่ทันไม่ค่อยมีผลงานเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าตัดสินใจเลือกเป็นบริหารแทนแล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยเรามาเรียนในสาขานี้คณะเนี้ยมันก็ยังแบบช่วยต่อยอดเราในอนาคตได้
อืมครับผมแล้ว ใน การใช้ชีวิตในมหาลัยเนี่ยคิดว่าแบบมันเป็นไปตามที่คาดหวังไหมครับต่างจากที่ตัวเองคิดไว้ไหม
ต่างจากที่คิดไว้ไหมก็นิดนึงนะคะเพราะว่า พอเรามาเรียนในมหาลัยเนาะเราต้องจัดการตัวเองมันไม่เหมือนตอนที่เราอยู่มัธยมพอเข้ามหาลัยแล้วเราต้องดูแลตัวเองทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรือการใช้ชีวิต แล้วแบบ ถ้าแบบเราเขาเรียกอะไรจัดการตัวเองได้ไม่ดี balance เวลาหรืออะไรต่างๆไม่ดีอะมันก็ทำให้ช่วงใกล้สอบหรืออะไรเงี้ยเราก็จะยุ่งมากงานก็จะหนักค่ะ
อืมมีวิชาไหนที่คิดว่าเรียนยากที่สุดแล้ว จัดการยังไง
วิชาที่เรียนยากที่สุดเหรอคะอ่า innovation ละกันเพราะว่า เขาเรียกอะไรคือมันเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนาะนวัตกรรม แล้วแบบตัวส่วนตัวเขาไม่ค่อยมีหัวทางด้านนี้เท่าไหร่มันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะเข้าใจยากนิดนึงเพราะว่าพวกเทคโนโลยีหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเกี่ยวกับพวกแนวคิดหรืออะไรต่างๆเนาะ
อืม ใช่ครับ
ถ้าการจัดการก็เราอาจจะต้องแบบมีการศึกษาเพิ่มเติมหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆเยอะๆเพราะว่าส่วนมากอะงานที่ได้จะเป็นงานกลุ่มแล้วแบบพอมันต้องทำงานด้วยกันกับเพื่อนอะเราก็ต้องคุยกับเพื่อนๆเยอะๆเราก็จะได้ความรู้หรือแนวคิดต่างๆจากเพื่อนๆมากขึ้นแล้วเราก็จะแบบทำงานด้วยกันไปได้แบบโอเค
อืม มัธยมกับมหาลัยไหนสนุกกว่ากันนะครับ
คิดว่าน่าจะมหาลัยนะเพราะว่า
อืม
แบบแต่ละคนไม่เหมือนกันละกันแต่ว่าช่วงมปลายของเขามันเราแบบโควิดเนาะเมื่อกี้ช่วงโควิด แล้วแบบทำให้เราได้ไปเรียนโรงเรียนแค่ประมาณ ปีกว่าไม่ถึง2 ปีเลยด้วยซ้ำมั้งมันก็เลยแบบว่า เราไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตช่วงมัธยมเท่าไหร่ส่วนมากก็เป็นแบบโควิดต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหม มันก็เลยแบบว่าใช้ชีวิตมัธยมไม่เต็มที่ก็เลยรู้สึกว่าพอเข้ามามหาลัยมาเนี่ยเราก็ได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนๆแล้วได้แบบทำอะไรหลายๆอย่างที่แบบทำอะไรที่แบบ ได้เหมือนปกติเพราะว่าโควิดมันก็แบบผ่านไปแล้วเนาะ
อืมครับแล้วมี กิจกรรมอื่นไหมเนี่ยที่ทำนอกจากการเรียนนะครับ
ก็มีค่ะก็มี ไป ไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยแล้วก็ มีเขาเรียกอะไร ส่วนมากก็จะเป็นการใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกับเพื่อนมากกว่าเพราะว่า มหาลัยมันก็มีคาบเรียนที่แบบค่อนข้างที่แบบเขาเรียกอะไร มันจะมีตารางเรียนที่มันเฟกเอออันนี้ไว้อยู่แล้วใช่ไหม เราก็แบบว่าพอเราเรียนเสร็จแล้วเราก็ไปใช้เวลาร่วมกับเพื่อนแล้วก็ทำงานร่วมกับเพื่อนส่วนมากอะเราจะใช้เวลาร่วมกับเพื่อนเยอะมากทั้งการใช้ชีวิตปกติแล้วก็การทำงาน ก็เลยแบบว่า มันก็โอเคนะ
อืมครับแล้วคุณว่านมีอะไรอยากฝากถามไหม
คิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าจะเรียนสาขาเนี้ยจบไปแล้วอยากทำงานเป็นอาชีพอะไรแล้วก็เงินเดือนเท่าไหร่
ที่ดูไว้นะ เป็นอะไรนะเขาเรียก Development Business หรือเปล่าเออจำชื่อไม่ค่อยได้แต่ว่าน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรน่าจะเป็นตำแหน่งนั้นเพราะว่า เออมันค่อนข้างจะแบบตรงกับ เออเขาเรียก
ตรงสายที่เรียนมา
อาตรงสายด้วยแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ อื Skill แล้วกันความชอบความชอบของเราเออมันก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันอย่างน้อยถ้ามันมีความชอบของเราในสายนี้สักนิดนึงอะมันก็จะทำให้เราสามารถทำงานด้านนี้ไปได้นานมากขึ้นใช่ไหมให้เราสามารถ enjoy กับการทำงานมากขึ้น ค่ะส่วนอะไรนะเงินเดือนใช่ไหม คิดไว้ว่าประมาณ ก็ เริ่มต้นก็18,000แหละแต่ว่า ก็ให้อัพไปประมาณ20,000อะอย่างน้อยได้สักถึง20,000ก็คือดีใจแล้วเพราะว่าโดยส่วนตัวเขาก็ไม่ได้เกรดดีอะไรมากใช่ไหมก็เลยแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจเรื่องนี้เท่าไหร่
อืม ครับ
ต่ำสุดคือ18,000ใช่ไหมที่เราจะรับ
ค่ะ
อืมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ